ก็คุณคิดดูได้ว่าขนาดโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มาเป็นสักขีพยานแล้วลงนามด้วยในสนธิสัญญาไอตัวปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชา แล้วคุณว่าฮุนเซนมันหักมันกล้าละเมิดไหมฮะมันก็ละเมิดมันก็ลบกับเราที่ผ่านมาใช่ครับ20 วัน ครับก็ขัดขนาดโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นสักขีพยานเซ็นปฏิญญาสันติภาพมันยังละเมิดอ่ะแล้วแสดงว่ามันไม่สนหัวทำเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
อืม
และการที่มันจะไม่ฟังจีนผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องประหลาดของฮุนเซน ก็คือวันนี้เนี่ยที่ผมบอกนะฮะ จีนเนี่ยกับอเมริกาเนี่ยพร้อมที่จะล้มฮุนเซนทั้งสองชาติอำนาจนะครับ โดยที่ทางสหรัฐตอนนี้ ผมเชื่อว่าในประมาณ กุมภานะฮะ จะมีการลุกฮือ ที่จะขับไล่ ฮุนเซนโดยมีชาติมหาอำนาจขั้วหนึ่งเนี่ยเขาจะล้มฮุนเซนด้วยม็อบนะครับแล้วก็เอาสมรังสีขึ้น ซึ่งวันนี้จีนเนี่ยที่ต้องโดดเข้ามามีบทบาทเนี่ยเพราะ ทางจีนเองก็รู้นะครับว่าวันนี้ มันเป็นการแย่งชิงกันว่าถ้าล้มฮุนเซนแล้วคนของชาติมหาอำนาจของชาติใดจะได้ขึ้นมาปกครองเขมรต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องติดตามดูนะครับ แต่ฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ไม่ได้ นะเพราะว่า ถ้าชาติมหาอำนาจเขาตกลงใจแล้วเนี่ย ผมว่าเขาอยู่ลำบากแต่คราวนี้ใครจะกดปุ่มก่อน เราต้องติดตามดูนะครับ ต้องเตรียมพร้อมนะถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันมาลุกลานที่ปไตยเราอีกรอบหนึ่ง ที่ผมบอกอะทำลายบ่อนปอยเป็ดให้หมดรอบเนี้ย นั่นแหละคือจุดยุทธศาสตร์แล้วก็สแกมเมอร์ก็จะหมดจากเมืองไทยด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้นักการเมืองสีเทาที่คิดจะเงินซื้อเสียงเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะได้ซื้อไม่ได้
อืม
นะเพราะว่าที่ผมเช็คมาแล้วเนี่ยบ่อนปอยเป็ดเนี่ย ทั้งนักธุรกิจเทานักการเมืองเทาข้าราชการเทามีหุ้นเกือบทุกบ่อน
อ
ของไทยนะครับมันถึงเป็นเหตุที่ไอ้ฮุนเซนมันกล้าเหิมเกริมมาเราไง
ืม
นะครับเพราะว่ามันมีไส้ศึกของเราอ่ะอยู่ในประเทศเยอะมากแล้วมันมีส่วนได้ส่วนเสียกัน ก็คุณคิดดูได้ว่าขนาดโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มาเป็นสักขีพยานแล้วลงนามด้วยในสนธิสัญญา ไอตัวปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาแล้วคุณว่าฮุนเซนมันหักมันกล้าละเมิดนะฮะมันก็ละเมิดมันก็ลบกับเราที่ผ่านมาใช่ครับ20 วันอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอ่ะผมว่าวันนี้ฮุนเซนคือมันสติแตกแล้ว นะครับเพราะมันรู้ว่ามันอยู่ไม่ได้ไงเพราะสิ่งที่มันทำมาผิดพลาดหมดนะครับ
อืม
แล้วมันก็พร้อมที่จะหักหลังทุกคน
อืม
นะที่คิดว่าไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอ่ะไม่แปลกหรอกครับก็ขัดขนาดโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นสักขีพยานเซ็นปฏิญญาสันติภาพมันยังละเมิดอ่ะแล้วแสดงว่ามันไม่สนหัวทำเหมือนกันถูกต้องไหมฮะและการที่มันจะไม่ฟังจีนผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องประหลาดของฮุนเซนเนี่ยเขาส่งหน่วยทหารพิเศษเรียกว่า MPS ย่อจาก Military Police Special นะครับ ซึ่งหน่วยเนี้ยเป็นหน่วยคุ้มกันนะซึ่งผมเชื่อว่าจีนเนี่ยเอามาดูท่าเรือเมืองเรียมด้วย แล้วก็มาคุ้มครองทางฝ่ายเจ้าฟ้าจักรวุฒิด้วย นะครับ ซึ่งส่งมาหลายเดือนแล้วนะฮะหน่วยเนี้ย แล้วก็มันก็มีข่าว ผมก็มีข่าวมาว่า วันนี้ อเมริกาเนี่ยกำลังสนับสนุนสมรังสีนะครับ เพื่อที่จะ ปลุกประชาชนในเมืองพนมเปญเนี่ยขับไล่ฮุนเซน ซึ่งอันนี้ตามข่าวผมได้มาจะเป็นเท็จหรือเป็นจริงเขาคาดว่าไอ้ม็อบตัวเนี้ยมันจะเกิดขึ้นประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะเราก็ต้องติดตามดูนะครับ ส่วนจีนนี่ที่ผมบอกอ่ะจีนเขาก็มีแผนว่าเขาจะเอาเจ้าฟ้าจักราวุธ กับ เตียบันเนี่ยขึ้นมาเป็น คนที่มาปกครองประเทศกัมพูชาต่อจากฮุนเซน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าแบบนี้ฮุนเซนอยู่ในฐานะที่ลำบากนะครับ เพราะว่าทั้งสองชาติอำนาจเขาไม่เอาแล้วนะฮะแล้วก็มีแผนที่เขาจะเอาคน ของตัวเองขึ้นมาปกครองแทนฮุนเซนทีนี้เราต้องดูว่าเขาจะเอาฮุนเซนลงอย่างไง นะฮะแล้วใครจะเป็นฝ่ายลงมือก่อน ก็ที่ผมบอกครับ ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย กองทัพเราหรือรัฐบาลเราเนี่ย เมื่อก่อนเราประสานงานกัมพูชาเราประสานผ่านพลเอกเตียบัน เพราะพลเอกเตียบันเนี่ยเป็นคนเกาะกง แล้วเขาก็มีบ้านอยู่ในกรุงเทพนะครับ แล้วเขาก็จะมารักษาตัวที่ในกรุงเทพเพราะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพลเอกเตียบันเนี่ยดีมาก และจริงๆแล้วพลเอกเตียบันเนี่ยเป็นคนไทยเกาะกง นะครับตามประวัติเดิมเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่วันนี้ พลเอกเตียบันซึ่งถือว่ามีบารมีอันดับสองรองจากฮุนเซนในประเทศกัมพูชาเนี่ย ก็อาจจะคิดตรงกันข้ามกับฮุนเซน แล้วเขาก็อยู่ด้วยกันมานะฮะ ตั้งแต่ฮุนเซนเป็นนายกเตียบันก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหม นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่าฮุนเซนเนี่ยนำประเทศกัมพูชาเข้าสู่หายนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจ หรือความเชื่อมั่นของนานาชาตินะแล้วก็นำกัมพูชาเข้าสู่รัฐโจรนะเป็นที่รังเกียจเพราะเป็นแหล่งศูนย์กลางของสแกมเมอร์นะครับ เป็นแหล่งค้ามนุษย์ เป็นไม่ได้ที่พลเอกเตียบันที่เขาเป็นทหารเขาก็รับไม่ได้นะครับ บางข่าวบอกว่าตอนนี้ไปหลบที่เมืองกันดาร เพราะเมืองกันดารเนี่ยเป็นบ้านเกิดฮุนเซนแล้วเขามีบังเกอร์นะที่จะมีการซ่อนตัวหรือ มีหน่วย BSQ เนี่ยที่เขาไปวางไว้ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ความชอบธรรมฮุนเซนมันเนี้ยมันหมดแล้ว นะครับ ทั้งในสายตานานาชาติกับ คนส่วนใหญ่ในกัมพูชา เพราะนั้นผมเชื่อว่ามันอยู่ลำบาก แต่ว่าคราวนี้ จะนับถอยหลังเนี่ย แล้วก็ไปสู่ การที่เขาเอาฮุนเซนลง ยังไงเนี่ย คนไทยเราต้องติดตาม นะแล้วประเทศเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมว่าถ้าไอ้ฮุนเซนมันบ้าเรียกกันมาอีกมันอาจจะยิงจรวดหรือเอาโดรนทิ้งระเบิดมา อันเนี้ย ผมเชื่อว่าการตอบโต้รอบเนี้ยต้องทำลายบ่อนปอยเป็ดให้หมด นะครับ มันเกิดได้หมดว่าถ้า การล้มฮุนเซนนะฮะยังไม่ประสบผลสำเร็จไอ้ฮุนเซนมันต้องหาเรื่องโจมตีเราแน่
อืม
เพราะนั้นตัวเราเองเราต้องระวังนะฮะเพราะไอ้ฮุนเซนตอนนี้มันก็เหมือนหมาบ้าเพราะว่าที่ผมบอกว่า มันก็รู้ตัวฮะมันก็หนีหลบไปอยู่ที่เมืองกันดาร เพราะมันก็กลัวว่าคนเขาจะมาจับตัวมันใช่ไหม ก็เป็นคนแก่ที่น่าสงสารน่ะอายุมากแล้วแทนที่จะตายแบบสงบนะแต่ผมว่ามันคงไม่ตายดีไอ้ฮุนเซน เพราะมันสร้างศัตรูไปเยอะมากนะครับ คุณคิดดูเนี่ยมันทำให้มหาอำนาจสองชาติซึ่งเป็นมหาอำนาจ เบอร์ต้นของโลกเนี่ยเขาไม่เอามาเนี่ยคุณว่ามันเก่งนะ
ค่ะ
ผมเห็นนะเอาแบบนี้ เผด็จการอย่างมันเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีมหาอำนาจถือหางมันข้างหนึ่งถูกไหมครับ และอีกข้างหนึ่งไม่เอาแต่ไอ้ฮุนเซนมันสามารถทำให้มหาอำนาจทั้งสองข้างเขาไม่ไว้ใจมันแล้วเขาคิดจะเอามันลงแล้วตอนนี้คุณคิดว่า มันผิดปกติมนุษย์ไหม ก็คือวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดกับฮุนเซนเนี่ยก็คือวันนี้ทางสหรัฐเนี่ยเขาสนับสนุนสมรังสี แล้วก็มีแผนว่าจะปลุกประชาชนนะครับ กัมพูชาในพนมเปญขับไล่ฮุนเซนแล้วเอาสมรังสีขึ้นทางฝ่ายจีนตอนนี้เขาก็มีการติดต่อนะครับกับทางเจ้าฟ้าจักราวุธกับพลเอกเจมันโดยจีนเนี่ยก็ได้ส่งหน่วย MPS หรือเรียกว่า Military Police Special เข้าไปนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการกระทำของฮุนเซนนะครับซึ่งมันสามารถมีความสามารถพิเศษคือทำให้ชาติมหาอำนาจทั้งสองชาติเนี่ยเขาจะเอามาลงทั้งคู่แต่คราวนี้เราก็ต้องมาติดตามว่าใคร นะจีนหรือสหรัฐจะเอากัมพูชาลงได้ก่อน นะในส่วนของเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมการไว้นะครับว่าเพราะว่าวันนี้หลังจากที่มันมีเครื่องบินจากเบลารุสลงมาที่สนามบินเตโชแล้วมีน้ำหนักบรรทุก 28 ตันนะครับซึ่ง เครื่องบินลำนี้มันไปแวะเอาอาวุธจากตลาดมืดที่เคนยาแล้วก็นักรบรับจ้างมาบางส่วน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมการนะฮะที่ว่าถ้ามันบ้าขึ้นมาแล้วมันมาโจมตีเรานะครับแบบคราวที่1คราวที่2เนี่ยรอบนี้เราต้องมีแผนคือทำลายบ่อนปอยเป็ดมันให้หมดเพื่อตัดเส้นเงินมันจริงๆรอบนี้นะแล้วในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ต้องตามยึดทรัพย์ไอ้พวกสแกมเมอร์ที่หลิวจงอี้หรือสหรัฐอเมริกานะหรือเกาหลีใต้หรือสหรัฐอาณาจักรเขาส่งเส้นเงินให้เราซึ่งมันมีทั้งนักการเมืองเทานักธุรกิจเทา นะแล้วก็ข้าราชการเทาครับ